อ๋อ วันนี้ นะครับ ของมาถึงเมื่อเช้านี้เองนะครับผม สายๆนะครับ ประมาณ9โมงกว่า ออกมาเมื่อคืนตี 3กว่านะครับเกือบตี 4นะครับ ก็ พวกไมค์ต่างๆนะครับเนาะ ก็อันนี้จะเป็นชุด power amp นะครับ power amp จะมี QSC นะครับ RMX 1850 HD นะครับ ตัวนี้มีมา2แท่นมั้งถ้าจำไม่ผิด ตัว MX 1500A QSC ก็จะมีมา 4 แท่นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมี CA 20นะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ เป็นยี่ห้ออะไรนะ CA 20ตัวเนี้ย CA 20 CA 20จะเป็นยี่ห้อเดี๋ยวพาไปดูนะครับ CA 20จะเป็นของเนี่ย JY นะครับ หนักมากนะครับ เป็นแอมโมแปลงนะครับ จะมีอยู่ 6 แท่นนะครับ JY CA 20นะครับ จะมีอยู่ 6 แท่น นะครับ ก็จะมี QSC ตัวน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ รุ่นใหญ่นะครับ ตัว RMX 40 40 4050 บอก มันมีรุ่นใหญ่กว่านี้อีกไหมนี่แถวนี้ที่ได้มา น่าจะแค่นี้แหละครับ มีเยอะประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับ K-Tech มีเข้ามา 5 แท่นนะครับ รุ่น 700 วัตต์ switching จะมีอยู่ 3 แท่น แล้วก็ 2,000 วัตต์หม้อแปลง bridge จะมีมา 2 แท่นนะครับ ผม ก็สนใจสอบถามราคามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้ในแชทในไลน์หรือว่าหน้า ช่อง YouTube ผมเลยนะครับผม QSC แท้ทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะ นะครับผม ของลงเมื่อเช้านะครับ Power M มี 14 แท่นนะครับ คราว1,200จะมีอยู่ 2 แท่นนะครับ ราคาหลักพันนะครับนี่ นะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ ไมลอยยังไม่ได้ test นะครับ จะมีของเซนอยู่ 2 ชุด แล้วก็ชัวแท้สติกเกอร์นะครับ SLX 4 จะมีอยู่ 1 ชุดนะครับ ก็จะมี เขาเรียกอะไรล่ะ ไบโพ เนี่ยครับ มีมา 2 ชุดนะมีมา 2 แผ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ รับสัญญาณงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับผม เนี่ยนะครับ K-Tech P 2000นะครับ มีมาด้วยนะครับผม 2 แท่น นะครับ อันนี้เป็นชุด คอร์สนะครับที่ได้มานะครับผมมีประมาณนี้นะครับ 3 ตัว อันนี้ไม่ต้องถามนะครับ ยังไม่รู้ราคาเลยต้องแกะดูราคาก่อน นะครับอ่ะ พามาชมไม่รู้ใครยัง รู้จักอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนี่ติดมาก็ลงหมดละครับผมบีมจะมีอยู่ 8 ตัว 7 ตัว บีมมี7นะครับผมตัวนี้เป็น SI นะครับ Soundcraft SI นะครับมาพร้อม rack นะครับมา1ตัวนะครับพร้อม rack นะครับ จะมี SI ตัว32มา1ตัวด้วยนะครับผม ใช้งานปกตินะครับตัวนี้สภาพใหม่ใหม่เลยครับใหม่มาก นะครับ ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงครับผม เดี๋ยวดูราคาให้สอบถามมาได้นะครับ rack เยอะมากนะครับ rack เยอะมากเนี่ยนะครับ พี่เป้ของเรานะครับ ครับผมอื้อรอ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานนะครับทั้งคืนเมื่อคืน
น้ำก็ไม่ได้อาบ
น้ำก็ไม่ได้อาบน้ำฝนกันเมื่อคืน
ลิฟต์มาไม้กัน
เกือบตาย
เลย
โอ้ อาจารย์นุมาช่วยแต่เช้านะครับขอบคุณอาจารย์นุด้วยครับผมครับครับช่างนุสุรินทร์นะครับ Facebook นะครับผม อันนี้ เป้สุรินทร์ดีเซลนะครับผม ครับผม โอเคครับผมตัวนี้เป็น ตู้แช่นะครับ ไอ้ตู้เชื่อมไอ้ออก1ออก2ออก3อันนี้ mix หรือเปล่านี่เขียนว่าออก1ออก2ออก3 mix หรือเปล่าเนี่ยเอาดูเอานะครับไม่รู้อะไรหรอกมี200 100 300 400 500โวลต์แล้วมีเฮิร์ตด้วยน่าจะเป็นตู้โหลดนะครับผม
นี่ตู้โหลดอยู่นี่ครับตู้โหลด
อันนี้เป็นตู้โหลดนะครับ ตู้โหลดของ Soundcraft นะครับตัวนี้เป็น Soundcraft Mini Stage Box นะครับ32ช่องตัวนี้นะครับผมพร้อม rack นะครับ มีมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชม ตู้นะครับอยู่บนรถยังเอาลงไม่หมดเลย AJ มี36ใบนะครับ ยังลงไม่หมดเลยนะครับเต็มโกดังก่อน ยังล้นอยู่เลยนะครับผม เนี่ยนะครับจะแกะหน้านะครับเพราะมีลูกค้าอยากได้12ใบนะครับพร้อมดอกตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมขายใบละอยู่ 4,000 ปลายๆนะครับผม ดอกตัวซ่อมแต่ใช้งานปกตินะครับก็ราคาตามสภาพถ้าตู้ไม่สวยนะครับถ้าตู้ไม่ค่อยสวยนี่ พร้อมดอกซ่อมนี่ก็จะอยู่ ใบละ 3,000 ปลายๆถึง 4,000 นะครับแล้วแต่สภาพนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้รื้อนะครับยกแหลกมานะครับผมอยู่เต็มรถเลย ภาพจะสั่นไหวก็ยังไงก็ทำใจเอาแล้วกันนะครับผม ดูช่องผมเพราะว่ายังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับผมขับรถมาทั้งคืนครับ ตู้เสียงกลาง10นิ้วนะครับ2x1นะครับลายอาเล่นะครับชุดแขวนมีครบนะครับ เนี่ยนะครับผมไม่รู้หรอกว่าของยี่ห้ออะไรนี่ มีหน้าที่ซื้อเหมามาซื้ออย่างเดียวครับนี่โลโก้อะไรก็ไม่รู้ นะครับผมไม่รู้จักเลย VCS ก็มีนะครับ VCS Sound ก็มี ข้างหลังเพจ OJ Sound หรือเปล่านี่ แล้วก็จะมี ยี่ห้ออะไรนี่ นะครับเอาดูเอาท่านใดรู้จักก็รบกวนแจ้งมาหน่อยนะครับผม มีอยู่ 16 17 18 20 ใบนะครับ ไม่มีดอก 2 ใบอยู่ในแหลกนะครับ เนี่ยเป็นดอกที่ถอดออกนะครับ ในตู้ AJ 105ทั้งหมดนะครับ ที่ถอดออกนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างนอกตู้นะครับ มีเพิ่มมาอีก 4 ดอกนะครับ ผมท่านใดสนใจหรือว่า ต้องการเอาไปใช้งานนี่แจ้งมาได้เลยนะครับ ผม แหลมดี D99มีมา 4 ตัวนะครับ โคตรใหญ่เลย ใหญ่โคตรๆครับ D99 ครับมีมา 4 ตัวนะครับ ใช้งานได้ 2 เสีย 2นะครับ ประมาณนี้ก่อนเนาะคลิปนี้ครับผม ท่านใดเนาะหาสายเมนนะครับ ใหญ่ๆ น่าไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรเบอร์ 16 หรือเปล่าเนี่ยน่าจะ 16 ครับใหญ่มาก ใหญ่มากครับกับเท่านิ้วก้อยผม สี่คอนะครับ จะตัดเป็นเม็ดก็แบ่งขายนะครับสำหรับรถแห่ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เนาะ สนใจตัวไหนสอบถามไว้ก่อนเลยนะครับ กำลังรื้อนะครับ ขอบคุณครับผม สำหรับคลิปนี้